แป้งโกกิ แม่รัฐเฮ็ดหยังกิน
แม่รัฐว่าสิทอดไก่
ทอดไก่ โอ้ โอ้ ไก่ 50 กิโล
60 พู้นแหล้ว
โอ้ 60 เลยติ นี่
เกินงบอยู่
สิได้ไปเบิกคืนบ่บัดนี้
จัก
สิได้คืนบ่
อันนี้ก็จัก
<laughs> ใส่น้ำมันไป
ใส่อีกก่อน มันจั่งสิสุกไว
ครึ่งหม้อเลย ไก่ทอดหม้อไม่ใช่
พอละ ขวดก็เอาไว้เก็บน้ำมัน
เฮ็ดแตกบ่เนี่ย
อันแม่ค้าเพิ่นใจดี
โอ้
เพิ่นแถม
<laughs> แถมให้บักหลาย
แถมให้ถุงหนึ่งเลยแหล้ว
หนึ่งถุง นึกว่ามันเฮ็ดแตก
บ่จ้า คือมันเป็นเพิ่นแถมให้
เอาไปโรยไก่ จะได้กรอบๆ อ๋อ สมุนไพร
อันทางพี้เขาเจ้าใส่แป้งสีขาว
บ้านเฮาใส่อิหยัง
บ้านเฮาใส่อัน
ข้าวฮ้อนๆ ข้าวร้อนๆ แล้วก็ทอดไก่ กินตำบักหุ่งบัดนี้เนาะ กินกับตำบักหุ่ง โรยลงไป เพิ่นกำลังสิคนเลย คนให้แป้งเข้ากันกับไก่ บ่รู้ว่าสิเอาน้อยๆเค็มๆหรือว่าพอดีเด้อนี่ติ
ผู้ใดสิเป็นหนูทดลอง
<laughs> พอดีนี่ล่ะแซ่บพอดีแซ่บ
ไก่หม้อนี่6,500น้ำมันอีก500
พู้นน่ะ
บ่หาให้มันก็หา
<laughs> เอ้าเว้าบ่อยเลยคำนั้น <laughs>
ปิดไว้ก่อนให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะคะ
ต้องรอน้ำมันเดือดก่อน ปุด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  เห็นไหมข้าวก็เป็นตาแซ่บเดะไก่ทอดร้อนร้อนกับข้าวร้อนร้อน เบิ่งบรรยากาศ โอ้บ่ไปพู้นดอก เพิ่นเฮ็ดงานอยู่
ออกแล้ว ถ้าพี่น้องไปเบิ่งแดดแดดมื้อนี้ล้ำแท้คุณนะดอน คุณแม่
แดด
พูดแดดออกแล้ว
แดดออกอีหลีพี่ดอนออกไปเบิ่ง
เออแดดออก
ใส่ๆๆๆๆ โอ้พู้นน่ะ แจ้งแล้ว
มาเลย เย้ดีแดดอีหลีนี่
<laughs> เนี่ยไฟติ ทดสอบสิร้อนหรือยัง
ยังมันยังไม่ฟูเลยหนูโยนลง
เปลี่ยนผ้าได้นะมันมีผ้าอยู่
อืม
ผงมันดีนะผงตัวเนี้ย บอกให้ชินกรเอาอย่างนี้นะแต่มันหาบ่ได้ ไปรถใจเอามาซื้ออยู่สารคาม
โอ้ร้านค้าย่างไปโลนึงลาไปตรงไปสุดซอยเลี้ยวขวา1 กิโลครับ
นั่น จักรยานนั่นไป
แม่ย่างมาเต่า เต่าที่แรก
ปั่นไปเลย
อืม
เออ
พยายามทีมงานเฮานี่แหละ
จักรยานนี่แม่นี่ล่ะ
ยังอิ่มเอสุกี้อยู่
จะลิ้นไม่ใช่นะ
รอให้เตาร้อนก่อน โอ้โฮ <laughs>
เลี้ยวไป
โอเค
หนึ่งคนสองคน
ว้าว
เราจะไปนอนโฮมพาสิเลยได้รถ ถ้าเขาบอกว่ามาหาบอยมันก็บอกฟรีไปหากูนะกูจะไปโฮมพาร้อยนู่น เอารถ ผมว่าหาบอยอยู่นู่นโฮมพาอยู่นู่นแล้ว
ระวังมันกระเด็นนะคะ เราใส่น้ำมันเยอะเราก็ทอดได้ทีเยอะ
จักหม้อเดียวที่สิแล้วอ่ะ ใส่ได้อีกไหมนี่
ง่ายก็
พอแล้ว
เออ
ใหญ่ไปคนเจ้าก็ตก
อันนี้ก็รอมันสุก ต้องใช้เวลาในการ ทำให้สุกอีก นานสักหน่อยนะคะ
ใหญ่ไป
ว้าว มีไก่ KFC ไหม
เป็นไก่เคเอฟรัด
ว้า <laughs> ไก่ KF แม่รัด
มันสุกแล้วเด้แต่ว่าอยากให้มันเหลืองกว่านี้อีกจักหน่อย
ให้มันกรอบๆ
แม่นอยากให้มันเหลืองกว่านี้อีกจักหน่อยเพราะว่ามันก็ฟูแล้ว
ว้าวน่าทานมาก ว้าว
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนาะ <laughs>
เพื่อตำกัน
มีแต่ยูทูบเบอร์นะช่วงนี้
ยูทูบเบอร์หลาย คนทั้งหลายเลย
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
วันนี้เราอยู่ที่ครัวแม่รัฐ หลังหมอลำใจเกินร้อยหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยที่เราค่ะวันนี้แม่ทำไก่ทอด
เอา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 
นะ ใครมาหมอดขี่กระบอกแม่วันนี้
ขอใจเหรอเด้ค่ะไป
วันนี้แม่ทำไก่ทอดกรอบๆนะ
อ๋อไม่ความมืดทำไงล่ะทีนี้น่ะ
ขอใจค่ะไปเหรอเด้
วันนี้ เราทำการแสดงอยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอ
ว้าวมาแล้ว
ชุมพลบุร
ชุมพลบุรีีจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง วันนี้มาค่ำนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า ไปหาหมอมา ถืกฝนหลายมื้อแล้ว
ชิมให้นะคะ
ระวังร้อนนะคะระวัง
สุขภาพร่างกายบ่ค่อยไหวค่ะ
เดี๋ยวจะชิมให้ว่า มันจะออกมา
ระวังร้อนนะคะพี่ดอน
เค็มๆ
ใช่ไหม
หรือว่าอร่อยอร่อย
กินข้าวแล้ว แล้วก็มีส้มตำเหมือนเดิม เอาเลยค่ะ
อันไอ้เบิ่งได้นู่นเลย
ทำงานก่อนก็กินก่อนนะคะ
พอดี
มะนาว
อร่อย พอดีอร่อย
ขอชิมก่อน
นึ่งเขาไปเรียบร้อยแล้ว
ชิม
วันนี้แม่ทำไก่ทอดแล้วก็กินกับส้มตำใช่ไหมคะ
คนละสองตอนสามตอนไม่ได้อันใดหน่อยก็ให้สามอันใดใหญ่ก็สองหัวหน้า
นั่นออก